ความผิดพลาดไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่คือสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ ครูมีเรื่องเล่าแบบนี้ค่ะ ตอนที่ครูไปทำโปรเจกต์หนึ่งนะคะ ชื่อโปรเจกต์ว่า Connecting to the คลองนะคะ ครูต้องการที่จะทำให้ชุมชนของคลองบางหลวงนะคะ เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ครูไปทำนะคะ ครูก็จะไปขอเป็นสปอนเซอร์เงินนะคะของที่บางจากนะคะ แล้วครูก็ไปเหมือนเข้าผ่านเข้ารอบนะคะ แล้วก็ไป pitching นะคะ โดยการที่ไปพูดขายโปรเจกต์ครูนั่นแหละขายไอเดียของครูนะคะ เพื่อที่จะได้เอาเงินนี้มาพัฒนาชุมชนคลองบางหลวงนั่นเองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วผลของการทำสิ่งนั้นนะครูก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบอชนะเลิศอะไรเงี้ย ก็คือแบบโอเคกลับบ้านไปอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่ครูได้นะมันได้เยอะมากเลยนะ อย่างแรกเลยนะคะ ครูได้ประสบการณ์ในการลงมือทำเพราะว่าตอนในวันที่ครูเริ่มลงมือทำครูยังไม่เห็นเหมือนกันว่าครูจะสำเร็จได้ยังไง ครูไม่รู้ว่าครูตอนนั้นคือไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จะต้องไปติดต่อใครนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบปักหมุดไว้แล้วว่าเราจะลงมือทำอะแล้ว action การกระทำของเราในทุกๆวันอะมันจะเริ่มตามมา แล้วมันทำให้ครูมาไกลได้ถึงไปขึ้นไปประกวดเวทีอะคือมันก็ค่อนข้างแบบมีคุณค่ากับครูมาก นี่คือสิ่งเล็กๆที่ครูแค่คิดว่าจะทำแล้วครูก็ลงมือทำกับมันนะคะ และอันที่สองก็คือว่าในเรื่องของอทักษะเนี่ย อย่างเช่นสมมุติว่าการที่เราไปพูด pitching อะตอนนั้นครูก็ยังพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เวลาที่จะต้องคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย เหมือนแบบว่าครูก็ไม่ได้พัฒนา ทักษะในช่วงแบบการพูดแล้วเวลาถึงเวลาที่ครูจะต้องไปพูดแล้วอ่ะมันทำให้ครูอ่ะเหมือนแบบยังเก่งไม่พอ ดังนั้นตัวเองอ่ะจะต้องอะไรจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อโอกาสมาถึงในทุกๆวันต้องพัฒนาตัวเอง เพราะเราไม่รู้ว่าโอกาสที่กำลังจะรอคอยเราเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะคะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง สอง นาที อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ